พวกลุงลุงถามด้วงไปเนี่ย
ค่ะ
ด้วงยังตอบไม่ได้นะ
เรื่องเรื่องเรื่องไหนคะ
เรื่องด้วงกับโจ๊กอ่ะ มันเป็นยังไง
อื มข้ามไปได้ไง
คือด้วงอะไม่ลังเลเลยแล้วก็มีความจริงอยู่ในปากแล้ว แต่ว่าด้วงรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับไอ้โจ๊กเพราะว่า คนอื่นจะได้รู้ก่อนโจ๊กไม่ได้อะ If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but I bitch ain't one.
นี่เชื่อแล้ว
สวัสดีค่ะ ไอ้โจ๊ก
อ๋อด้วงเหรอ
ค่ะ
โจ๊ก
โจ๊กไปแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
ไม่เป็นไรนะ
อุ้ย
ยังไม่ไปไม่ไปเมื่อกี้ยังคุยโทรศัพท์
สแมนแตนเต็งกับเราอ่ะ
นิดหน่อย
โจ๊กเพิ่งเข้าไปเก็บรถเมื่อกี้ป่ะ
ขออนุญาตเนอะ
present หน่อยดิว่าคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ มันต้องมีชื่อนะ
อุ้ยเรายังไม่ได้ตั้ง
โจ๊กน่าจะไปแล้วแหละ
ชื่อค่ะ
ต้องตั้งชื่อแล้วล่ะ
โอเคค่ะ
น้องฮัก เพราะมันคือเจ้าเขียว
ฮักก็ได้นะ
นี่อันนี้หนูคิดอะไรกับโจ๊กไหมเนี่ย
เอ๊ะ
เห็นมาก็
เอ้ย
ถามตลอดว่าโจ๊กอยู่ไหนโจ๊กอยู่ไหน
วันนั้น
เราไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วปกติอยู่ด้วยกันตลอดเลยค่ะ
ทำะ
เพื่อนแบบไหนเอ่ยเพื่อนแบบ
เอ้ยดุ้ง
ตอบไม่ได้
เอ้ยพี่รู้แล้วมันไม่ใช่น้องฮักมันชื่อน้องเคโล
มาใครดุ้ง
เพราะว่าหน้ามันเหมือนเคโล
มาหาเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไปแล้วค่ะ
เพื่อนคือใคร
มา ไม่ทันไอ้โจ๊กไงอะ
อ๋อเพื่อนโจ๊กเหรอ
เพื่อนเพื่อนแบบไหนเพื่อนแบบไหนเพื่อนเพื่อนโจ๊กแบบไหน
เพื่อน
นั่นน่ะดิ
เพื่อนแบบไหนดีกว่า
เพื่อนซีปึกล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ว้าว แบบ
ไม่เอาแบบ
แบบแบบ verify ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเคได้
แต่มาไม่ทันค่ะ
แล้วแล้วมีแล้ว
รู้ได้ไง เองรู้ได้ไง
เอาเพื่อนบอกเนี่ย
ด้วงด้วงคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะแบบเป็นเป็น
ดูรถอยู่ปะเนี่ย
เป็นอะไรกับโจ๊ก
ดูรถอยู่แป๊บนึง
มากกว่าเพื่อนอะ
เออ
ยิงตรง
เออเคยเคยมีเคยมีความคิดอัปเกรดปะ
เลย
ตีบวกอะ
พี่ถามเฉยพี่ถามเฉย
อืม
สมมติสมมติสมมติ
แต่เรื่องนี้จะไม่บอกโจ๊กโอเคไหม
ไม่พูด
อ่าอ่าอ่าปิด
เรารู้แค่นี้
แค่นี้
เออ
อืมอ้ำอึ้งงี้เขาว่าก็น่าจะใช่แล้วมั้งอ้ำอึ้งอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่
แล้วเราแล้วเรา
เสียงสั่น
ชอบโจ๊กไหมมากกว่าเพื่อนมีไหมมีแบบบางอารมณ์ไหมมีไหมเอางี้ดีกว่ามีหรือไม่มีเอางี้ดีกว่า
รู้เออรู้กันแค่นี้งั้นเหรอ
รู้แค่นี้
ใช่ไอ้งี้มานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่า
เอ้ยไม่กูไม่เดี๋ยวเพิ่งไม่กูไม่นอนแล้วเรื่องนี้
เฮ้ย
จอดรถ
จอดรถดีๆหนูจอดรถดีๆเดี๋ยวรถพังอ่ะ
ตาตื่น
จอดดีๆจอดดีๆ
ตาตื่นเลยตาตื่น
เด็กนี้เข้าไปยาว
พี่แชทแป๊บหนึ่งนะลูกขออนุญาต
อย่า
เอาตัวรอดก่อน แป๊บหนึ่งนะแชท คุยเรื่องเครียดละเรื่องซีเรียสละ
โอ้โห
โอ้โหมาอะไรอ่ะ
โอ้โห
เรามาเจอคู่อื่น
จริงบอก
แล้วเจอคน
นู้นก็ได้นะแหม
สวัสดีครับทุกคน
จะบอก bye bye ทุกคนครับ จะบอก bye bye ทุกคน
ใช่สวัสดีค่ะ
อ้าวเร็ว
ไอ้
ทอล์กโชว์ขึ้นเวทีแล้วมีอะไรจะกล่าวก็กล่าวเลยหนู
ไม่มี
ลงมาไหม
จะพูดว่าอะไร
เอออะไรวะ
เมื่อกี้คำถามคืออะไรนะคะ เอ้ยแล้วมันห้ามให้โจ๊กรู้นะโอเคหรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่รู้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 
นะคืออยากจะ
ข้าเรียนแบบคนหนึ่ง
เฉยๆว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มีบางอารมณ์หรือสถานการณ์
เก้าห้าเก้าสามครับ
ชอบโจ๊กมากกว่าเพื่อนมีไหม
ข้าขอถามอะไรอย่างประธานจะทำเสียงกระเสาทำไม
ตัวอาจารย์โจ
คืออยากรู้เลยอยากรู้อยากรู้อยากรู้
อ๋อ โอเค
เออพี่ประธานเคยแอบชอบเพื่อนหรือเปล่า
อุ้ย
ถามเฉยๆค่ะ อันนี้ถามดูเฉย
โอ้โห
เพื่อนเหรอ
ๆไม่คือสำหรับด้วงด้วงรู้สึกว่า
เก้าห้า
ทุกคนอย่าเพิ่งแป๊บนึงนะ
เก้าเก้าห้าเก้าสาม
คือตอนนี้อะที่ด้วงชั่งใจอยู่คือแบบว่าด้วงไม่ค่อยแบบบอกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับด้วงให้คนอื่นฟังเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นด้วงจะรู้สึกปลอดภัยถ้าด้วงได้รู้ข้อมูลของคนคนนั้นบ้างเหมือนกัน
อืม
อ๋อคือแรกกัน
ใช่ เพราะว่าไม่อย่างนั้นด้วงจะรู้สึกว่าเราแบบ
ประธานชอบป้าสมพร
อันนี้
โอ้
ง่ายๆเลยว่าตอนนี้ประธานกำลังจีบสมพรอยู่แต่
ว้าว
สมพรก็บอกประธานว่า อืมเขาชอบในการที่ว่าเป็นเพื่อนก่อนก่อนที่
ดู
โอ้ตกอยู่ในสถานะ friend
ป้าเองแกป้าเองก็ปากแข็งไปงั้นแหละโถ
ฮัลโหลเขาคือแซ่บที่สุด
ก็เขามาพูดกับประธานว่าแบบอยากเป็นเพื่อนก่อนก่อนที่จะเป็นแฟน
อ๋อ
บอกว่าเขาชอบความสัมพันธ์แบบนี้ อ่า ก็อาจอาจอาจจะไปไปตรงกับ
แจ้งที่ผมไปกัน
ความสัมพันธ์แบบโจ๊กกับด้วงหรือเปล่า ที่แบบต้องเป็นเพื่อนกันก่อน
หรือเปล่างั้นเหรอ
ก่อนที่จะคบ
เอ้ย แต่อันนี้มันเป็นมานานมากแล้วนะ
ก็ก็เลยถามนี่ว่ามันมีอารมณ์ที่แบบว่าเราชอบโจ๊กไหม
จะโอ้โห
คือมันมีอารมณ์ที่ไม่ชอบให้เขา
ใครมาเกาะแกะ
เออให้เออใครมาก่อแกะมันห้ามไม่ได้แต่ว่าแค่แบบบางทีว่าอันนี้คือเอาเอ้ยใช้คำว่า
อ่ะเคยมีอารมณ์หึงเพื่อนปะอ่ะ
เออนั่นเออ
เคยกันหึงไหม
มันคืออารมณ์น้อยใจนะคะ แต่ใช้คำว่า
ไม่อยากให้เธอชอบใคร
คือเมื่อก่อนนะคะ
ไม่อยากให้ใครใกล้
เมื่อก่อนนะโอเคไหมเมื่อก่อนนะ
เธอ
เคยมีอารมณ์แต่ว่ามันเป็นอารมณ์น้อยใจที่ที่คนอื่นดูสำคัญกว่าเรา
อ๋อ
แล้วตอนนี้
อะไรวะเนี่ยเจ็บฟันว่ะต้องอยากขึ้นรถเลยต้องร้อนยุงก็กัดไปหมดแล้วเหม็นควันด้วยรู้ไหม
เออโทษที
ตอนนี้งั้นเหรอคะ
หนูมีความรู้สึกกับโจ๊กไหม
ตอนนี้ตอนนี้เป็นช่วงปรับตัวได้แล้วค่ะเพราะว่า
อืม
เอ่อความรู้สึกนั้นเคยทำให้เราเกือบจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันต่อตอนที่คุมความรู้สึกไม่ค่อยได้อะค่ะแบบว่าเพื่อนบอกแบบขอเลิกแบบขอหาเขาเรียกว่าขออะไรนะ
ขอห้าง
ขอลดสถานะเลย
เพราะเรื่องที่ว่าด้วง
มันไม่เชิงเพราะแบบนั้นมันเหมือนแบบว่าบรรยากาศระหว่างเรามันเริ่มอึดอัดเพราะว่าพอด้วงไปแบบไปหึง
อืม
ไปห่วงเพื่อนเนี่ย
อืม
แล้วมันก็เริ่มแบบตึงมาเรื่อยๆแบบว่านั่นแหละพอมันอึดอัดมากๆเข้าแล้วเขาก็รู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วมันแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้อะเจ็บฟันเหมือนกันยุงก็กัดอะยุงกัดอะยุงกัดน้องอ้าว
อยู่ดีๆก็เจ็บฟันอื
เรื่องเนี้ยประธานจะไม่บอกโจ๊กแล้วกันไอ้โจ๊กเนี่ยที่ประธานเห็นนะมันมันก็ยังมีอารมณ์เด็กอยู่
ม
คือวันวันมันไม่ทำอะไรอะทำหาแต่ด้วงงงมาก
คือมันก็ถามหาแต่ด้วงก็จริงมันมันไม่เชิงถามหาหรอกมันก็พูดว่าเออว่าเนี่ยมีมีด้วงนี่นะด้วงอย่างนี้นะก็พูดถึงด้วงบ่อยบ่อยที่สุดถามว่า
ใช่หรือเปล่า
แต่ถามว่ามันมันมันมีแบบว่าเวลาที่แบบว่าด้วงไม่อยู่เงี้ยมันมีไหมเวลาที่มันไปคุยกับผู้หญิงอื่นมีแต่ไอ้โจ๊กมันเป็นคนที่ถ้าแบบว่าแค่หยอดเฉยๆเข้าใจคำว่าหยอดไหมแต่ไม่ได้คิดจริง
แล้วเรื่องที่ด้วงบอกอะมันเรื่องที่ลุงลุงพวกลุงลุงถามด้วงไปเนี่ย
ค่ะ
ด้วงยังตอบไม่ได้นะ
เรื่องเรื่องเรื่องไหนคะ
เรื่องด้วงกับโจ๊กอะมันเป็นยังไง
อื มข้ามไปได้ไง
คือด้วงอะไม่ลังเลเลยแล้วก็มีความจริงอยู่ในปากแล้วแต่ว่าด้วงรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับไอ้โจ๊กเพราะว่าคนอื่นจะได้รู้ก่อนโจ๊กไม่ได้อะ
ไม่เอาไอ้โจ๊กคนอื่นโจ๊กไม่รู้ไงเรื่องนี้รู้กันแค่ห้าคนเนี่ย
อืม
อ่าคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยสี่สี่คนสี่คนฝั่งเนี้ย
รู้สึกผิดต่อมันไง
สี่คนฝั่งนี้สี่คนฝั่งเนี้ยคือเข้าข้างเข้าข้างด้วงไงก็คือเชียร์ก็คือแบบอยู่ฝั่งด้วงอะฝั่งด้วงอะตอนนี้ฝั่งด้วงอะโจ๊กไม่รู้เนี่ยไม่ใช่ฝั่งไอ้โจ๊กละอะ
ก็คือด้วงกลัวว่า
ถูกปะวะ
ถ้าด้วงพูดมาแล้ว เอ่อ พวกประธานไปบอกก็จะกลายเป็นว่าดูว่าโจ๊กไม่รู้เขาเรียกอะไรโจ๊กรู้ก่อนอย่างนี้เหรอ
เออด้วงไม่ได้กลัวพี่ๆไปบอกครับ แต่ว่าด้วงจะรู้สึกผิดว่าแบบ ด้วงบอกปรึกษาอยู่ไม่กี่คนใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่คำปรึกษา อันนี้คือเราแชร์กันแค่นี้
ประธานก็บอกของตัวเองหมดแล้วนะ
เออ
ใช่
คือด้วงอ๋อเข้าใจ
เห็นปะ
เปิดอกเปิดใจไปแล้ว
อืม ด้วงด้วง ด้วงเคยคิดกับโจ๊กเกินเพื่อนค่ะ
อุ้ย
หล่นเดี๋ยว
โห
ของหล่นด้วย
เสียงใจเสียงเสียงเสียงใครเสียงหัวใครมันตึงตั้งอืมอ๋อโทษทีตูดข้ามันเด้งไปโดนรถแต่มันบุบเนี่ยอืมไม่เป็นไรตักตึงโทษที
ก็เอาเป็นว่ารู้กันแค่นี้ อย่าไว้เรื่องนี้ห้ามบอกใครนะ
ก็คือตรง
แค่นั้น
ย้ำเด็ดขาดเลยนะเรื่องนี้ห้ามบอกใครนะ
ขอบคุณ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆถ้าเรื่องนี้ใครรู้ ก็มีแค่เราเนี่ยแหละ
ห้ามหลุดถึงหูโจ๊กแค่นั้น
เอาง่ายๆไม่ใช่ข้าละหนึ่งเพราะว่าข้าเนี่ยไม่ได้เข้ามาหลายวันเลย
ประธานนี่ก็ friend zone ใช่ไหม
ถ้าคนอื่นรู้ถ้าคนอื่นรู้เนี่ยถ้าคนอื่นรู้เนี่ย
เอ็มอะ
ไม่ใช่พวกข้าละ
เอ็มไม่มีใครแล้วครับตอนนี้เอ็มเอ็มไม่มีทั้งเพื่อนไม่มี
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แต่ยังมีน็อตอยู่เป็นครอบครัว
เอ็มมีหมอนนะเอ็มไปนอนเถอะนะเอ็มนะ
เอ็มตื่นเลยครับพอเรื่องเนี้ย
โถ่เอ็มทีเรื่องไปตีให้ขับนี่ไม่เอาเลยนะทีเรื่องเนี้ยตาสว่างเลยนะไอเวน
ค่ะ
แต่แบบว่า คำว่าเคย แล้วตอนนี้ไม่เคยแล้วเหรอ ยังรู้สึกอยู่หรือว่าไม่มีแล้ว
ตอนนี้ อยู่ในช่วง อยู่ในกระบวนการค่ะ
ก็ยังคิดอยู่แหละ
ไม่
ว่า
ไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรนะ ต้องใช้คำว่า
แล้วแล้วด้วงมีวิธีแบบว่า
อย่าเพิ่งมองใครนอกจากฉัน
ด้วงด้วงมีวิธีแบบว่าอะไรวะ จะพูดยังไงดีอะแบบ ถ้าเพื่อนเพื่อนคนที่เราชอบแล้วเขาไปคุยกับคนอื่นอะไรเงี้ยด้วงมีวิธีทำใจยังไง
โอ้ก็นั่นแหละค่ะเป็นคือคำพูดด้วงมันจะเข้าใจยากนิดนึงนะ เอ่อความรู้สึกนั้น แบบเป็นจุดเริ่มต้นให้ด้วงเริ่มต้นกระบวนการนี้เอาอะไร
รู้จักกับโจ๊กนาน เท่าไหร่
โอ้ถามเรื่องนี้เลย เท้าความไปหน่อยสิ
เออ
พี่อยากรู้เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเลยเพราะว่า ความสัมพันธ์ความนานเนี่ยมันมันบวกกับที่เห็นเห็นกันอยู่ก็แบบว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ใครต่อใครก็มองว่ามันน่ารัก แล้วคู่นี้
มันน่ารัก
ใช่มันน่ารัก
มันมันมีแต่ความรู้สึกดีให้แก่กัน
แล้วไปเจอกันยังไงอ่ะพี่อยากรู้มากเลย มันบังเอิญหรือหรือแบบ ขับรถชนกระทืบกันตีกัน
มันบังเอิญครับซึ่งถ้าจะเล่าโชคดีนะคะที่ทุกคนถามด้วงตอนที่ด้วงอยู่คนเดียวเพราะว่าถ้าอยู่กับไอ้โจ๊กอะไอ้โจ๊กมันคนคุยโม้ว่าแบบด้วงเป็นคนเข้าไปทักมันก่อนแต่จริงๆแล้วน่ะ
ใช่เหรอ
ด้วงก็เข้าไปทักมันก่อนจริงๆค่ะ
อ้าว
แต่ว่าด้วงเข้าไปเพราะว่าด้วงไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ
ด้วงจะไปถามข้อมูลค่ะ
เออข้าก็ไม่เคยรู้เว้ยมันมันมันเจอกันที่ไหนนะ
ที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
โอ้โหเยอะจังอะกว้างจังอะ
ธนาคารแห่งหนึ่งหน้าแลนเขียวปัจจุบัน
อ๋อ
โอเค
เออก็บอกธนาคารหน้าแลนเขียวก็จะเป็นแห่งหนึ่งหน้าแลนเขียวถุย
ก็เป็นการเกริ่นเรื่องราว
อ๋อ โอเค I see I see โอเค
ด้วง
อุ้ย
ด้วงแค่เข้าไปถามคำถามเกี่ยวกับ ร้านตัดผมหรือว่าร้านแต่งตัว
อ๋อ
ว่าแบบต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่นะพ่อหนุ่มอย่างเงี้ยเธอเธอเอ้ยนายนายนาย
พ่อหนุ่ม
ใช่แบบนั้นนายนายเราขอถามอะไรในอย่างได้ไหมถ้าเป็นบทภาพยนตร์ก็จะประมาณนี้
อืมคือแบบว่าทักทายแบบคนไม่รู้จักกันตอนแรกกันนะ อืม
ชื่อ
เฮ้ยเสียงเป็นไรอ่ะ
อ้าวโทษทีครับเหินเหินจริงเหิน
อ๋อเหินไปหน่อย
แบบว่า
มันมีคนอิน
คือพี่ก็ต่างรู้นิสัยน้องพี่ดีว่ามันเป็นคนเขาเรียกว่าชอบให้อ่ะ
นะใช่ใช่
มันมีหยอดอะไรป่ะ
อืมเอาแต่วันแรกเลย
อืม หยอดยังไงนะคะ
ก็หยอดแบบ หยอดแบบก็ตามภาษาผู้ชายแบบเจอหน้าผู้หญิงแหละว่า ชอบถ้าเกิดว่าคนมันปิ๊งไงก็เธอชื่ออะไรอ่ะ มีตังค์
ผมไปชิงธงก่อนนะ
อะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย
ก็ มันเชิงแกล้งมากกว่าคือ ด้วงรู้สึกว่ากับไอ้โจ๊กเนี่ยนะ เหมือนมันรู้ว่าเท่าไหนถึงพอดีกับด้วง
อืม
เหมือน
อืม
มันก็เลยอยู่กันเป็นเพื่อนมาได้แต่ว่าถามว่ามันไม่เชิงหยอดแต่ว่ามันแบบพูดเล่นเฉยๆอะ
อืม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 
แต่ว่าตอนแรกมันมันแกล้งไงคะแกล้ง
อ๋อเนี่ยแหละไอเอ็มคือแบบว่า ความรักเนี่ยเหมือนหนุ่มๆสาวๆอ่ะที่แบบว่าเจอกันในโรงเรียนแล้วแกล้งกันทุกวันหยอกเย้ากันแซวแย่กัน
ใครดูช่วงไหนโจ๊กหยอดเลยลุกเลยเฮ้ย
อันนี้กระซิบเบาๆนะกระซิบเบาๆลุงคิดว่าใครขอเบอร์ให้ก่อนวะ
แต่ใครคาดเดาไอ้โจ๊ก
ใช่ไหม
อืม ก็รู้อยู่สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
อ๋อ
คำพูดประจำคติของมัน
ขอบคุณครับ
ด้วงใครขอเบอร์ให้ก่อนครับ
คุณหมูโจ๊กครับ
ฮ่าฮ่าว่าแล้ว
มาแล้ว
แต่มันน่าจะแกล้งเล่นแหละ
อืมแต่ก็มีคนหลงติด
สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
โทษทีโทษที
เนี่ยเดินเข้าไปอย่างเงี้ยคือเดินมาอย่างเงี้ยเอ้ยไอ้ด้วงสวัสดีสามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
คิด เยอะ
เอ้ยจำไม่ได้
นี่เดี๋ยวข้าพูดให้เดี๋ยวข้าพูดให้
มันเริ่ม ยังไงอ่ะพูดเลย
ไอ้ด้วงเอ้ยไม่ใช่
ลุงปั่นแล้วเว้ย
ข้าทำเสียงไม่ได้ว่ะอืมเขาเรียกเองว่าอะไรวะตอนแรกอะ
อุ้ยตอนแรกเรียกแทนตัวเองน่ารักเรียกแทนตัวเองด้วงเรียกแทนตัวเองว่าด้วงมั้ง
เออเออแล้วเลยโจ๊กคุณเรียกแทนตัวเองว่าอะไร
ก็เรียกแทนตัวเองว่าโจ๊ก
เยอะ
ไอ้หวัดดีไอ้ด้วงหวัดดี
อันนี้เป็นไอ้โจ๊กหรือว่าเป็นไอ้
ผมนะคุณคุณ
เอ้ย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 ออกตัวออกตัวออกตัวอ๋อ
เอาไม่ได้หรือเปล่าเฮ้ยคุณ
อ๋อโอเคก็ก็ก็แบบว่าเออหยอกเย้านิดหน่อย
ไม่มีใครไม่มีใครมาแทนที่เสียงนี้ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
อืมข้าทำก็ไม่เหมือนนะ
ใช่
งั้นต้องขอถามบ้างได้ไหมคะถาม
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าถามมา
ถามลุงไมเคิลก่อนเลย
เยอะก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
คือด้วงต้องขอเกริ่นอย่างนี้ก่อน
เอาว่ามา
ช่วงนี้น่ะด้วงอะห่างกับเพื่อนด้วงมากหมายถึงว่าห่างกับไอ้โจ๊กมาก มากกว่าที่เคยเป็นมา แต่ว่าก็จะพยแบบพยายามอยู่กันให้ได้น่ะนึกออกใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจ
ให้มันเจอกันทุกครั้งแล้วก็ยังแบบสบายใจต่อกันเหมือนเดิมใช่ไหม
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
ทีนี้ แต่ลุงก็รู้สึกเป็นห่วง
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเรารู้เรื่องกันทุกเรื่องใช่ไหมคะ แบบมันจะไปอยู่แก๊งไหน มันจะทำอะไร คนไหนกำลังขึ้นอาวุธ คนไหนตามของอะไรรับของอะไรรู้กันหมด แต่ตอนเนี้ยไม่รู้อะไรเลย เหมือนแบบสองสามวันถึงมารู้ว่ามันฟูลแพดแล้ว หรือว่าอยู่ดีๆ ก็เห็นมันอีกทีใส่ชุดสีขาวอะไรเงี้ยนุ่นเลยไม่รู้ว่าเพื่อนนุ่นเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้น น้องน้องโจ๊กยังมีความสุขดีอยู่ในที่นี่ใช่ไหมคะ
โหโถ
ต้องบอกว่า happy
ดูแลน้องโจ๊กดีไหมคะทุกคน
อืม
น้องขี่มอเตอร์ไซค์ล้มเป็นแผลที่หัวเข่าบ้างหรือเปล่าคะ
อืม
ไม่มีเลยมดไม่ให้ไก่ไหลไม่ให้ตอม
นี่
มดไม่ไตไม่ให้ไก่
ไม่ไก่ทั้ง
มดไม่ไต
ทั้งไก่
ไหลไม่ให้ตอม อืมก็จะตอบเลยถาม
มาแล้ววิ่งมาแล้วไปไม่ได้เข้าวิ่งมาแล้ว
วืดวืดวืดไม่ได้เข้าวืด
โถเอ็นดู
อืมท่านประธา
แล้วเป็นยังไงอีกเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบว่า
น
ก็คือว่า
เกิดเหตุการณ์อะไรกดดันกดดันขึ้นกับเพื่อนร่วมบ้างหรือเปล่า
คือจะบอกอย่างนี้ว่าโจ๊กเนี่ยมันตอนเนี้ยมันขึ้นชื่อว่ามันเป็น คือแต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช้แล้วล่ะ มันเห่อะกำลังเห่อะไม่ผู้แดงอะ ก่อนนี้มันใช้ขวาน
เออใช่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 
ใช่แล้วมันเป็นคู่หูขวานซิ่งของพี่นี่เอง
เย้
โอ้ว้าว
แกงขวานซิ่ง
ใช่
จากตอกเล้าหมูเงอะ
ซึ่งตอนตีกันเนี่ยพี่ก็ไปกับโจ๊กตลอด ไม่มีใครได้แตะโจ๊กพี่รับแทนตลอด
เกินเฮ้ยพี่
เอาจริงคือพี่รับแทนตลอด
อัศวินของไอ้แก้มยุ้ย
ยาแก้วยุ้ย
แล้วเวลามันวิ่งอะค่ะ วิ่งเข้าไปอะแก้มมันอะตีโดนเพื่อนบ้างไหมคะเพราะเวลาด้วงวิ่งข้างๆมันคือแก้มมันชอบฟาดมาโดนหัวไหล่ด้วงอะ
เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
สปาร์กันตรงนี้สินะเขาว่า
ไอ้ด้านนก
ไอ้ดวงชอบคนแก้มเยอะนี่เอง
พี่ไม่เคยเห็นหน้ามันเหรอแบบว่าแก้มเบียดปากจนแบบปากอยู่เลยอะ
แก้มเบียดปาก
ตลกดีอะ ขอบคุณ
เงี้ยแหละตอนเด็กมันชอบอมข้าวมันก็เลยตุยอย่างนั้นแหละ
กินข้าวเหนียวเยอะหรือเปล่า
แชทเดี๋ยวคุย
ไม่เกี่ยว
คุยกับวงนี้เสร็จแล้วเรามาคุยกัน
แต่แข็งแรงด้วยเขาบอกเลยนักมวยเนี่ยที่กล้ามใหญ่เพราะเขาเคี้ยวเคี้ยวข้าวเหนียวแล้วเขา
พี่บอกความลับพี่ดูเห็นรูปที่เขาโพสต์ทวิตป่ะ
ค่ะ
นี่แหละคือเพื่อนที่พี่ยกเลิกไป
โอ้โหกดยกเลิกหนึ่ง
โอเคนี่แผลสดเลยนี่หว่า
อ้าวแล้วเขากอดอยู่กับคลับอื่นเหรอคะ
ครับ
โอ้ยจัด
ถ้าบอกตรงๆก็คือเป็น
แม่งเต็มขมับกูเลย
คู่อริ
จากแต่ไกลเลย
อ๋อแต่ผู้หญิงไม่ได้อยู่ในคลับใช่ไหมคะ
ผู้หญิงเป็นคลับฝั่งตรงข้ามนี้
โอ้ว้าว
กูเห็นรถด้วง
อ๋อ
อุ๊ยอาจารย์เชียวมาฟังเร็ว
เยอะ
นั่นแหละแต่พี่อะไม่ได้คิดอะไร
คือเขายังไม่มีวันกำหนด
เขาก็พยายามทักมาขอโทษเรื่องที่เขาทำผิดนะแต่แบบว่าพี่ก็ไม่รู้จะให้อภัยเขาเรื่องอะไรเอ้ยพี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้โกรธอะไรแต่พี่ไม่มีทางให้อภัย
เอ้า
เพราะว่าคุณไม่รักษาคำสัญญาเพื่อนเพื่อนต้องอยู่กับเพื่อน
อุ้ย
เพื่อนมีอะไรต้องบอกเพื่อน
พูดถึงเรื่องนี้ผมก็รู้สึกเจ็บเพราะผมก็เคยเป็นคนไม่รักษาสัญญาเหมือนกัน
อ๋อ
เอาเข้าตัวเล่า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 
ไอเรื่องที่เอ้ย Hey girl
เดินออกมาด้วยความละอายใจ
Come on girl เรื่องที่หายไปนานใช่ไหม
ด้วยมีหน้าสบตาทุกคนหรอคะ
ไอ้นูนี่มันบ่นให้ข้าฟังทุกวันเดี๋ยวจะมาเดือนเมษาไอ้เราก็เป็นช่างเดือนเมษา
ช่วงนั้น
ไหนว่ามันจะมาวะอืม
ขอบคุณที่ช่วงนั้นคุณลุงอยู่เป็นเพื่อนทั้งเพื่อนแล้วก็น้องสาวด้วยนะคะขอบคุณจริง
ๆโอ้
เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นน้องสาวด้วยเหรอ
กลายเป็นที่ระบายของไอ้โจ๊กมันเลยว่ะตอนนั้น
ไอ้นาแล้วก็ไอ้
อาน้ามึงเป็นน้องสาวไปด้วยเหรอ
อืมใช่จะบ้าเหรอท่านโจอะไรวะน่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ที่นอนให้ท่ากันแล้วข้างบนนั้นเห็นปะ
เหลือเชื่อนะหยุดคลอเคลียร์กันก่อนได้ไหม
เฮ้ยธรรมดา
คือจริงๆเห็นว่าที่ที่อาจารย์โจนั่งข้างหลัง ไมเคิลเนี่ยคือแบบเอาแค่แอบเอาเอาตีนสะกิดตูดสะกิดตูด
อ๋อไม่ได้หรอกครับ
ส่งซิก
จานโจมีด้วงคนเดียวในหัวใจครับ
โอ้นิดหน่อยครับ
เออ
อาจารย์โจหลงด้วงหนึ่ง
ว้าว
ดวงนั่นแหละหลงจานโจ
ถูกล่างนี้ล่างนี้ is the best
โอ้สาย dark
ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย
ว้าวอาจารย์ใหญ่
ดูดิ
อาจารย์ใหญ่เขาขู่ลูกศิษย์วะ
ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย
โอ้ยจารย์เดินเสลดหน่อยเถอะไอ้ชิบหาย
อ่ะมันต้องไอ้นี่ไงมันต้องแบบแหบๆเสลดเสลด
เข้าใจโอเค แล้วยังไงต่อนะอีหนูดุ้ง
หมดแล้วค่ะตัว
อ้าวแล้วหลังกลับมาเองก็ไปไถ่บาปด้วยการทำอะไรนะ
อ๋อก็ถวายดอกไม้ทุกวันค่ะ
โอ้ที่คนลืมพระพุทธรูป
ถวายดอกไม้
เปลี่ยนน้ำด้วยหรือเปล่าเนี่ย
แด่เพื่อนเพื่อนอันเป็นที่เคารพยิ่ง
ว้าวแล้วมันหงายงอนตอนไหนวะข้าก็ลืมว่ะ
ดูไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันหายหรือมันแค่แบบขี้เกียจงอนต่อแล้วอ่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆมันก็แบบมันก็
เข้ามาคุยปกติใช่ไหม
คือด้วงให้ดอกไม้สีขาวทุกวันติดต่อกันมาเรื่อยๆแล้วจนวันหนึ่งมันอยู่ดีมันก็เอาดอกไม้สีแดงอะมาให้แล้วก็บอกว่าไม่ต้องให้แหละเอ้ยบอกหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเอาดอกไม้สีแดงมาแล้วก็เลยงงไอ้จั๊ว
โจเคมู
อ๋อ
แล้วก็เลยหยุดไปแล้วก็เหมือนกลับมาเป็นเหมือนเดิมสักพักนึงแต่ว่านี่ด้วงไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยนะนอกจาก
เอาบอกมาสิ
คือแบบพอด้วงกลับมาแล้วด้วงด้วงรู้สึกว่า คือด้วงทิ้งเขาไว้นานจนจนเหมือนไม่มีที่ให้ด้วงนึกออกใช่ไหม
อ๋อคือแบบว่าที่ตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีใครมาแทนแล้วใช่ไหม
ใช่คือเหมือนพอเรากลับเข้ามาแล้วเราไม่เห็นที่ตัวเองอ่ะมันจะรู้สึกว่ากูกูเข้าได้มากแค่ไหนแบบเราเราควรอยู่ตรงไหนหรือว่าแบบยืนตรงนี้แล้วแบบจะอึดอัดไหมเข้าใจใช่ไหมคะ
แต่สุดท้ายก็คิดเองเออเองสินะ
คิดเองเออ
คือเพลงเพลงนี้ลอยขึ้นมาเลยอยู่ตรงนี้นานกว่านี้ได้ไหม
โอ้โหเกซุโนวาข้าชอบแต่สุดท้ายมันก็ยังคุยเหมือนเดิมนี้
คุยค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละด้วงก็เลยกลายเป็นมีอาการไปห่วงห่วงมันเยอะคือเมื่อก่อน
ห่วงจากใครนะตอนนั้นห่วงจากใครนะ
ห่วงห่วงหรือหึง
ตอนนั้น
ผ้าปิดปากลายสีลายลายละหนึ่งใช่ไหม
ห่วงเหรอตอนนั้นเหรอ
แล้วก็ใครอีกนะข้าก็นึกไม่ออกตอนนั้น
ตอนนั้นที่ไอ้โจ๊กเล่าน่าจะมีชื่อผู้หญิงสามคนนะคะที่มันเล่า
ว้าว
สองปะสองปะสองหรือเปล่า
ความจำดีมากชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างขอเอ้ยเดี๋ยวกันเอ็มชื่ออะไรบ้างได้เดี๋ยวข้าทวนให้ฟังชื่ออะไรบ้าง
ต้องจำได้ชื่อ มะลิ
วู้
อุ้ย ชื่อมีกลิ่นชื่อมีกลิ่นชื่อมีกลิ่น
แล้วก็น่าจะมิวนิก
อุ้ย
ส่วนอีกชื่อหนึ่งเรื่องจำไม่ได้
โอ้ตัวเต็งสองตัวนี้ตัวเต็ง
ตัวเต็งคืออะไรคือตัวตัว
หมายถึง
ตัวเต็ง
หมายถึงตัวเต็งที่แบบว่าอ้อนล้ออ้อนล้ออืมแต่ไอ้โจ๊กมันก็เฉยๆแหละ
แล้วตอนนี้ ไอ้โจ๊กมันมีเพื่อนกี่คน
อ้าวเองถามกูรู้จะถามใครอ่ะ
ไม่ตอนนี้ด้วงโอเคแล้วหมายถึงว่าด้วงอะตกลงกับคือช่วงนั้นที่มันเกิดอาการขึ้นบ่อยๆเพราะว่าเราเราเพิ่งกลับมาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สำคัญเท่าเดิมแต่ว่าเข้าใจได้เพราะว่าเราเป็นคนผิดสัญญาเองนึกออกใช่ไหมคะมันก็เลยจะแบบบางทีก็ไปตึงใส่บางทีก็ไปร้องไห้ใส่มันอะไรเงี้ยมันก็คงงงอะ แล้วมันก็เลยเกิดความอึดอัดขึ้นคนพิจิตรไม่ใช่จ้า
อะอะไรวะนะ
สุโขทัยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วค่ะแบบตั้งสติได้แล้วว่าว่าควรจะรู้สึกเท่าไหน
อืม
ก็คือพิเคราะห์ให้ตรงๆเลยก็คือ แอบห่วงอะแหละ แต่ปากแข็งไง
เออก็เออ
คายออกมาอมอะไรอยู่คายออกมาจะได้เลิกปากแข็งสักที
ไม่เอา
คืออาการนี้มันเป็นการคน
มันชอบถามมันชอบถามว่า เอ็งหึงข้าเหรออย่างงี้ทำอย่างนี้เอ็งหึงข้าเหรออย่างงี้
แล้วเองก็ไม่บอกใช่ไหมเองก็ทำเป็นเดินหนี
ใช่
ด้วงอะรู้สึกว่าด้วงมีคำตอบแต่ด้วงแค่ไม่อยากตอบเพราะด้วงไม่รู้ว่าพอตอบไปแล้วอะ ภาระมันจะไปอยู่ที่ไอ้โจ๊กไงว่าโอเคแล้วแล้วถ้ากูหึงมึงแล้วมึงจะทำยังไงต่อเหรอเพื่อน
เย้
ก็เนี่ยเห็นปะก็เนี่ยเอาเป็นว่าพี่รู้แล้วว่าหึง
เอ๊ะ
พี่ไม่บอกไอ้โจ๊กหรอก ก็คือจริงๆไอ้โจ๊กมันน่าจะรู้ตัวแหละว่า ด้วงอะหึง แต่ผู้หญิงอะมันไม่อยากบอกหรอกว่าเราหึงอะ
อืม
แต่ตอนนี้ด้วงด้วงปรับตัวได้แล้วนะ
แต่อย่างว่าเนอะไอ้โจ๊กมันบื้อ
อืม โจ๊กมันเก่งทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
อืม
มันต้องมองออกไอ้ด้วงพนันเลยมันต้องมองออกมันแค่แกล้งบื้อ
แล้วตอนที่มันงอนอะ
เพราะว่ามันไม่อยากรู้
ตอนที่ตอนที่มันงอนอะตอนที่ด้วงกำลังตามง้ออะ
ไงคะ
ด้วงด้วงรู้สึกแบบว่า ไอ้โจ๊กมันงอนแบบน่ารักหรือเปล่า
งอนแบบน่ารักหรือเปล่า
หรือมันมันแกล้งให้มันแกล้งให้มันแกล้งให้มันมัน
เอ้า
<laughs>
งอนแบบน่ารักหรือเปล่า ก็
หรือมันแกล้งงอน
อ๋อหมายถึงว่าไม่อืม ต้องไม่แน่ใจ หมายถึงว่างอนเรื่องเรื่องเรื่องที่ด้วงหายไปเหรอคะหรือว่าเรื่องอะไรนะโอ้โหเรื่องอันนั้นด้วงรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้แกล้งอะ ปิ๊งปิ๊งนะ